Camry เขามาเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับ เนื่องด้วยดีไซน์ภายในเขานะครับ หรูหราโอ่อ่ากว้างขวาง เป็นสีที่เรียบหรูมากๆเลย แถมดูแลก็ง่ายด้วยนะครับ ไฟท้ายนะครับ พอเป็น minor change แล้วอะโครเมียมยาวอย่างเงี้ย สวยมากๆเลยนะครับ ภายในนะครับต้องบอกว่าเป็นภายในสีเบจทำให้รถดูกว้างขวางมากๆนะครับ วัสดุก็เป็นวัสดุพรีเมียมเลยนะครับ เบาะหนังแท้เจาะรูมาจากโรงงานเลยนะครับ รถผู้บริหารสุดหรูในราคาไม่ถึง 500,000 กับเลขไมล์แค่ 90,000 เดี๋ยวเราไปดูกันครับ Toyota Camry 2.0 G 2015 รถผู้บริหารสุดหรู ประหยัดสุด ทนทานสุด ในราคาเบาๆผมต้องบอกก่อนเลยนะครับ ว่ายอดขายรถยนต์นั่งขนาดใหญ่เนี่ย Camry เขามาเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับ เนื่องด้วยดีไซน์ภายในเขานะครับ หรูหราโอ่อ่ากว้างขวาง จุดเด่นของเขาเลยนะครับ ก็คือภายในตัวรถนั่นเองนะฮะ รายละเอียดมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกัน คันนี้เป็นสีเทาดำนะครับ จะบอกว่ามันไม่มืดเกินไป แล้วก็ไม่สว่างเกินไป เป็นสีที่เรียบหรูมากๆเลย แถมดูแลก็ง่ายด้วยนะครับ เส้นสายเนี่ยสวยทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลย เพื่อนๆเคยเป็นไหมครับ เคยรู้สึกไหมครับว่ารถเนี่ยบางคันน่ะหน้าสวย แต่ท้ายมันไม่ค่อยสวยเลย แต่บางคันเนี่ยท้ายสวยๆแต่ข้างหน้ามันดูแบบไม่ค่อยสวยเลยอะคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ แต่สำหรับผมแล้วอะคันนี้มันสวยทั้งหน้าและด้านท้ายเลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ กระจังหน้านะครับ นี่โครเมียมยาวขนาดนี้เรียบหรูหรูมากๆเลยนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์พร้อม Daytime Running Light แล้วนะครับ เส้นสายสวยงามมากๆล้ออลลอยมาจากโรงงานนะครับ ไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างก็มีมาให้ตั้งแต่โรงงานเลยนะครับ เส้นสาย โอ้โห มือจับก็ยังเป็นโครเมียมนะครับ ดู หล่อมากๆเลย นี่ด้านท้าย ไฟท้ายนะครับ พอเป็น minor change แล้วอะโครเมียมยาวอย่างเงี้ย สวยมากๆเลยนะครับ ส่วนข้างในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน ภายในนะครับ ต้องบอกว่าเป็นภายในสีเบจทำให้รถดูกว้างขวางมากๆนะครับ วัสดุก็เป็นวัสดุพรีเมียมเลยนะครับ เบาะหนังแท้เจาะรูมาจากโรงงานเลยนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มเสริมความหรูหราด้วยลายไม้ นี่ส่วนอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมีมาครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multi นะครับ ระบบ Cruise Control นะครับ มีระบบ traction control นะครับ เปิดปิดได้แถมมีระบบ BSM นะครับ เป็นระบบ blind spot นะครับ แบบว่าป้องกันเวลาเราจะแซงเสร็จปุ๊บแล้วมีรถมาข้างหลัง อันนี้ก็ต้องถือว่ามีให้เฉพาะรถหรูเท่านั้นนะครับ แอร์ก็เป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะครับ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาด้วยนะครับ หรูหรามากๆ ม่านนะครับ ก็มีม่านไฟฟ้าด้วย ข้างหลังเนี่ยมีม่านรอบคันเลย นะครับอ่ะรายละเอียดที่เหลือเดี๋ยวเราไปสรุปกัน เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ Camry คันนี้น่าใช้ไหมครับอ่ะแถมไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นรถน้ำมันล้วนนะครับ แถมไมล์นะครับ แค่ 90,000 โลเท่านั้นเอง เป็นรถปี 2015 นะครับ 10 ปีนะครับ ใช้ไปแค่ปีละแค่ 9,000 โลเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งบอกว่าน้อยมากๆเลยนะครับ แถมประวัติมีให้ลูกค้าดูทุกระยะเลย กับค่าตัวแค่ 479,000 เท่านั้นเอง ผ่อนเบาๆเพียงแค่ 8,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆ คนไหนมีรายได้หมื่นกว่าบาทก็มาออกได้แล้วนะครับ ใครสนใจทักคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ผมรอตอบอยู่นะครับ